ตอนแรกนึกว่าหลุดคิวสี่เฮียต้องเป็นอย่างนี้มันปล่อยเกินไปละ
หลังมึงหลังมึงหลังมึง
เฮ้ยไอ้เหี้ยล่มกูหัก
มาลงหลังมาลงหลังมาลงมาแล้วมาลงมาแล้วมาลงเข้าโกดังมาลงเข้าโกดัง มาเข้าโกดัง
มายัง
ยี่หยิบปืนไม่ขึ้น
มายังมายังมายังมันมายัง
ในโกดัง
แป๊บแป๊บแป๊บเย็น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 
ตาย
โอเคโอเค โอเค
<laughs> รีบอะน้องไม่รีบไงน้องแบบมัวแต่ยืนเก็บของอะน้อง
โอ้โห ตาย
มาถึงมัน
ตาย
มัวแต่ยืนเก็บของน้องไม่แบบน้องเห็นคนน้องต้องแบบ แอคทีฟหน่อยดิวะ
โอ้ย เราก็น้องหัวควยปืนกากๆไม่เล่นหรอก
น้องต้อง active หน่อยดิวะ
กูที่เล่นเบ็ดเซฟไอต้าวิ่งยัดเลยสัส
ยิงหัวแสดงแป๊ดเลยกู
นี่เอเคต้องคูณ3ทำเป็นนะ ส่วนเขียว90มีตีไหมเอาทำเฮีย ที่ประโยชน์ ร้อยดอกดีกว่าว่ะอยากชุดแน่นๆ
อยากเป็นเศรษฐีอะ
งานกูพรุ่งนี้มาไหมไม่รู้ แต่สั่งงานกูเพิ่มอีกแล้ว งานเก่ากูยังทำไม่หมดเลย อีดอก
เออเบาได้เบา
มึง
แหมจะตัดล้อรถซะหน่อยไหมหักเฉย
เครื่องบินอยู่ไหนวะไม่เห็นเครื่องบินเลย
เฮ้ยมีแต่โมข้างบน
ชุบเพิ่งชุบเลย เฮ้ยชุบไปแล้ว ชุบไปแล้ว อยู่ข้างล่างเปล่าข้างล่างซ้าย มีสองคนเลย
เฮ้ยนี่รถ
ให้รถมันจะมาชุบเพิ่มเปล่าวะ ว่าอ้าวซ้ายอ่ะนึกว่าขวามือ ขวามือเป็นคนจะชุบเพิ่มเปล่าวะ ตาหนึ่ง
อะไร
มีคนจะชุบเพิ่มเปล่าวะ
ไหนอะ
วิ่งไปแทนละซ้ายมือ นั่นน่ะ
มีรถอยู่อะ รถเหรอ
เออเนี่ยมา
มันมาสองคน
ไป
โอ้ยไม่โดนแล้วเว้ย
ไปเอาไอ้รอบดีกว่า
มันขับรถตามมานะ
ไปมันนะ
มันเลย
จะลงกับมัน เฮ้ยเหี้ยมันดับเครื่องไงแซดโอเค
บาไง
ที่กูว่าเบรกไม่อยู่
เฮ้ยโอ้โหดีกลางร่มทัน
เอ๊ยังดีไปเหี้ย
เมื่อกี้กด F แล้วกด cancel ไอ้เหี้ย F แม่งกดไม่ติดไอ้สัส
โดดเลย
เฮ้ยรถมา
มา
ขอท่าบอสขอท่าเล่นเลยกล่องนี้กล่องนี้ มา14บอสเล่นไหมมา14กล่องนี้กูเล่นก็สีเขียว
เล่น
เอาไปเลย เฮ้ยมันจอด
ตรงไหน
ในหน้ากูเลย น้องหนึ่ง
ตลอ
ทางกำแพง
แล้วระเบิด ลบระเบิดกระเด้งไปหามึง
ไม่โดน
อ้าวแล้วตบ
จบ
ไหนวะ
ขวามือ เจ็บแล้ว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 นี่นอนอยู่นี่นอนอยู่นี่
ลงมันตายแล้ว
อ้าวเหรอ ไม่เห็น นึกว่ามันนอนไง
เฮียมันนอนตายเฮีย
ไม่ก็
มันล้ม
ไม่ได้มอง kill feed พูดถึงว่ามันนอนเขากูน็อก
ไม่ได้ assist นะไม่ขึ้นนะ
ก็กูไม่ได้มอง kill feed
ตรงกลางไง
คนกำลังโฟกัสอะน้อง
โอ้โหเหี้ยโฟกัสดิเรื่องเราผุดเราตายสัตว์
คนกำลังโฟกัสโอ้โหจ่ายข้อมูลไง
โอ้โห
info ไอ้น้อง
ไอ้ตาเอ้ยเฮ้ย
นี่อ่ะ
C4 สองลูก ตามาเก็บ C4 น่ะนี่มา14ในนี้เกาะเอ้ย
เก็บทำไม C4 มันโดน nerf
หมวกฮะ
C4 มันโดน nerf มันต้องแปะกำแพงแล้วกดทีนึงมันถึงจะไอ้นี่
มันทำไมอ่ะ กูไม่เก็บ
มา14เหรออย่าให้เปลี่ยนกันแล้วมันถึงจะเปลี่ยน
ไม่มี first aid หรอ
เออ
อ๋อเออว่า
ที่ กูส่งให้ไม่ดู
อ๋อแปะกับอ๋อแปะกับอันนี้อ่ะแล้วไงต่อปึ๊บ
แล้วมันก็ต้องกดไหมเหรอ
ไม่ต้องกดมันกดเลยต้าหนีเร็วกดตามนั้น
หรือว่าต้องกดก็เห็น ในคลิปมันกด
ต้องเทส เหรอ
เออ
เอา
แกะแปะกำแพงก่อนแล้วเหมือนแบบเดินไปกด ปึ๊กโยนไม่ได้เออ
เหรอ ก็เนี่ยมันกดเลย
ไม่รู้ว่ะ
แต่ก็ติดรถได้เหมือนเดิมอยู่ดีแต่แค่โยนลงไม่ได้
น่าจะ
เฮียกูก็ไม่เก็บเหรียญดอทมาเลย
นั่นแหนจะมาชาร์จกูเหรอ สเปรย์เกาะพังกูอะโอ้โหพังจริง
สโมกหกลูกนี้
มีเกาะใหม่มีเกาะใหม่ให้กูไหมเนี่ย
เอ็ดไปหนึ่งมา
เออ first aid ไม่มีเลยกูมีหนึ่งอันรถมารถมา
ไหลมาไหลมาไหลมา รอลูกเกี้ยง กูงานลูกเกี้ยง คนเดียวสองคน
สองคน
สองหนึ่ง
สวย
เข้าหัวกูเหี้ยแต่ไม่เป็นไรเอาหมวกใหม่ มึงว่าน้องตายเร็ววะ
โอ้โหเป็นหลุมเลยอะ
อุ้ย
<laughs>
ก็บอกทำไมระเบิดมันเยอะนะกูปาหมวกใส่
อ้าวแล้วกล่องอะ กล่องอยู่ไหน
กล่องตกนี่อ่ะแล้วหมวกใหม่ละโอเคไม่เป็นไรละไม่กดลองละ
อ้าวในของมันอะ
นู่นข้างหน้า
อุ้ยยาคอมครับ
ไม่คิดเยี่ยม Emergency Plan นี่เก็บไปสักลูกนี่ไหม ไม่ได้ว่าเต็ม เฮ้ย
เฮ้ยรถมา
ลบ ลบลบทหารที่ลบ <laughs>
ไม่มาไม่มาไป
ไปฮะ
รถไหม
มีเก็บเสียงไม่เก็บเสียงเปิดมั้ง เฮ้ยรอ ใจเย็นใจเย็นนะ ขวา
ไม่จอดรถเต็มเลย เมื่อกี้มา รอ
ไม่ลง เมื่อกี้มันลงไปไหนวะ มันเข้าวงกันหมดเลยนี่
อุ้ย ใส่หลัง
ไปขวาใช่มัน
เราใส่หลังก็ได้ น้องหนึ่ง
ลง
ตาย
เป็นช็อตนี่ว่ะ ต้าขวา sniper หมู่บ้านเนี่ย
ใช่ใช่ดูอยู่
ไม่มีลูกเอมีลูกเดียมาอะไรปะวะ ไอ้ลูก AK อันนี้ตอนนี้
ไอ้ศพเต็มเลย
ซีโฟแม่ง ไม่ไหวแล้วว่ะ แต่ดีโฟทิ้ง โยนทิ้งไปไอ้เหี้ยหนัก เล่นลูกเกี้ยง
เห็นละอยู่นี่
มันจะขับรถไปปะเนี่ยตาหรือวิ่งไปแล้วเนาะ ตาเครื่องบินอยู่ไหนวะ
ไม่รู้ไม่เห็น วัดลองซ้ายเอ้ยขวามือ
เนี่ยเครื่องบินเจอแล้ว
มองขวามือ
เออ ตามมาลง
วิ่งอยู่ เอ้าไม่ขึ้นนะเออไป โอ้โหเหี้ยโดนเลยนะ สวย
มีเครื่องบิน
สวยเฮียติดปีกเครื่องบินด้วยกู
ขวา ไปแล้วยาย
เฮ้ยบ้านนั้นระวังนะมีคน เหมือนมีตีหนึ่งระวัง
โอ้ยเหี้ย ไปพัตตาเราต้องวิ่ง อีกทีนึงวิ่งเหนื่อยอะ มีรถป่าวะ มีแต่หลุมเลย
ถ้าจริงรถไอ้ตรงไอ้ดอกก็มีเยอะแยะมันก็ไม่เอา รถอะไรก็ได้ตอนนี้เอาก่อนเอาหมด
บ้านนั้นมันขับรถไปแล้วแค่บ้านนั้นนะ
เฮ้ยบอสนี่รถส้ม
ตรงข้ามเรา
นี่
โอเค
แต่มีคนป่ะไม่รู้
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ยวงขนาดนี้
มีดิก็ไอ้ตัวไอ้รถคันนี้ที่กูสเปรย์แล้วมันถอยหลังกลับอะ เอากด M ไม่ขึ้น
มา ไป หักซ้ายเลยพุ่งตรงมาเลยพุ่งตรงเข้าวงก่อน โอ้ยเหี้ยระเบิด โอ้ระเบิดไม่ใหญ่มาก
เฮ้ยอะไร
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
นี่อะไรอ่ะ
มาจอดเหี้ยตรงนี้วะไม่ถึงว่าไอ้เหี้ยไอ้แทรกเตอร์เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย กูก็ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยโดนตากูเจ็บตากูเจ็บตากูเจ็บ
ถอยมาถอยมาถอยมา ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
โอ้ย เหี้ยมันอยู่หลังกำแพงแตก
กำแพง
ยิงขากูด้วยเนี่ยนี่ไงเลือดกำลังขึ้นเลย บิ๊กบอสด้วย
ใครมา
โอ้ย โง่ไอ้สัตว์
ขานมาดิ ขานมา อยู่ทำไมล่ะ โอ้โห
ไปเลยมึงเดี๋ยวมึงวิ่งไม่ทันกลัวมึงวิ่งไม่ทัน
โอ้ยขานหมาอยู่เฉยอยู่ใส่ยิงคำไว้ให้
ประเด็นเหลือสุดท้ายแล้วมึงมีอีกวะ
มีสามอันเดี๋ยวแบ่งให้อันหนึ่ง ที่เรารถแท็กเตอร์มันอะไรอยู่นั้นนะ
ไอ้เหี้ยกูอุตส่าห์มึงอุตส่าห์ชะลอกูเห็นแล้วมึงชะลอให้
เออกูจะรอ
ไอ้สัตว์แต่แบบ ก็ไม่ควรนะไอ้เหี้ย <laughs> แบบไอ้เหี้ยมึงไม่ควรไปเกยเขาเนี่ย
ที่ขว้าแม่งไปละไอ้เหี้ย น็อกไปหนึ่ง
อืม อืม ไม่ใช่ยาอะไรเยอะเนี่ย
วิ่งยาวๆวิ่งยาวๆ
มีสองพัน
อุตส่าห์ชะลอเพื่อรอเออยังไม่เหอะไอ้สัตว์เสียมาจอดตรงนี้ไอ้เหี้ย
จริง เฮ้ยตอนนี้กูต้องรีคอมกูต้องจะรีคอม
ไม่รีบอ่ะรีคอม
เฮ้ยมันเหี้ยอะไรขนาดนั้นรีคอมเลยรีคอมแน่ๆ โอ้วงแรงมากไอ้เหี้ยสุดท้ายต้องวิ่งปุ๊บเข้าไปแล้ววะ
เออวิ่งยาวเลย ยังไม่ทันหรอก
กูไม่มียาด้วย ไม่ทันหรอตากูตาย
ดูดิน้อง
ไม่มียาแล้ว โอ้ย เหี้ยเจอรถจะรอดไอ้มาเกยกูยอมไอ้เหี้ย
เอาวิ่งดิตัวกูหยุดทำไมอ่ะ
มึงแบกกูได้ป่าวะได้อยู่
ไม่ทัน
แบกได้ปะเข้าขนาด
แปลกตายคู่อะ
หน่อยเดียวไอ้เหี้ย แต่มันข้างหน้าหน่อยเดียวเอง ได้ปะ ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งมาไปแล้ว โอ้โหเหี้ยยิงขนาดนี้ บังบังบัง ไอ้เหี้ยนี่มันอยู่ สาวเล่นไปทีหนึ่ง
จะไปไหนอ่ะ
โอ้โห มาร์ค12ไอ้เหี้ย
แล้วพี่จะไปไหนอ่ะ
อ่านี่ มันไปไหนล่มมันอยู่นี่แล้วมันไปไหนอะ
บนหลังคาบนตึกไปเนี่ยมีตัวนึง
แล้วกูเห็นล่มเอ้า อะไรอะ มาแล้วมันมา มันมึงเสียงทับกันไปหมดแล้วกูไม่รู้แล้วใครเป็นใคร
ใช้ใจไงวะใช้ใจฟัง
ใจมึงช่วยกันไซก้าได้ไหมเนี่ย มาเรามา ระเบิดกำแพง ไหน
ไปแล้วไปแล้ว
รออยู่เนี่ย
คุณป้ากูมีเหรอวะเฮียเห็นมันโดดล้มลง บอสไม่ใช่บ้านกูดิเช็คก่อน
มาแล้วล่ะ
ไม่ชาร์จดิกูเห็นมันโดดล้มลงไงแต่ไม่รู้ว่าลงบ้านกูเปล่า
กูดูกูอยู่ข้างตึกมึงกูดู ไม่มี movement เลยว่ะ มามา นั่นแหละกูหมายถึง ตายเลยฮะ
เออ
ไป เหี้ยโดดลงจากชั้น3โดยที่ไม่เจ็บ PUBG Moment ไม่ยิงตรงไหนวะ
ของรถ
โอ้ยิงไกลนี่ว่าตัวต้นไม้
นี่เปล่าเลยเหรอวะ ถามจริง
เมืองนี้ เอ้ยใช่ปะวะคนนึงอยู่นี่แน่ๆนะ
มีตรงนี้ตัว ตายเลยเฮียโดนตื้อยิง
เป็นคนละตี้กันนะดิ
เออมีตัวอยู่นี่
วิ่งไปแล้วนะ2 3 เมตร4 เมตร โอ้4 เมตรแต่แม่งแบเรลอะ ไม่ล้มว่ะ
เมื่อคืนอ้วนได้เข้าPUBG ป่ะหรือกูผิดไปเองหรือกูฝัน
ไม่
ไม่ใช่ว่ากูฝันแล้วล่ะ
เอา ยิงBobByz
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนรอเฮ้ย
ไม่รู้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 ไม่เห็นไม่รู้ไม่รู้
มีคนรอเฮ้ยมีคนรอ
มันอยู่ในล็อบบี้อะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้บอสมึงออกเกมมึงกด
ใช่ไหม
Alternate F4 เลยนะ
เดี๋ยวเซอร์ไพรส์
ว่าได้ครับว่าแน่นอนเจ้าเข้ามาแล้วก็เปิดใหม่พูดเอ้ยคุย
ระวังเดี๋ยว
อย่างเหี้ย
ระวังโดนเซอร์ไพรส์นะ
ไปในตัว
ยิงเก่ง
บอสอยู่ไหนวะดูดิ
ไม่เห็นเลย
สองตัวแล้วมาเนี่ย
ข้างบนมีป่าวะแม่
เนี่ยเผลอๆเนี่ยจบออกไปอยู่ตีแล้วอะ
อยู่ในตี้แล้วเหมือนแม่งรอมอนิเตอร์ตลอดคนเหี้ยอะไรขยันขนาดนั้นวะ
เนี่ยตอนเนี้ยอยู่เนี่ยกำลังกดอยู่หน้าเพื่อนอยู่กำลังกดจอยอยู่ แต่จอยไม่ได้เพราะว่าเพื่อนก็อยู่ในเกม ถึงแม้ก็จอยได้แล้วแต่บอกว่าอยู่ในเกม
เฮ้ยหลังคาอยู่บนหลังคานี่
เจ็บ บอกแล้วแต่กูจะกล้าเข้าเหรอวะไอ้เหี้ย
ยิงโดนเม็ดหนึ่งว่ะ
เฮ้ย
ยอม
อึดจังวะไอ้เหี้ย
เอ้ยที่นี่ราคา400เลย
เดี๋ยวอะไรวะ
เกมเลย
สกิปดูดรู้จักปะ
ฮะ
เกมไหน
ที่มันเป็น ฟาร์มกัญชาไอ้เหี้ยอะไรประมาณนั้น
อ๋อไอ้ที่ กัญชาปลูกกัญชาไปขายอะ
400
อือหือเฮีย โคตรแพง เกมดี
เล่น GTA ดิอ่ะปู่ได้ทางกัญชาปู่ได้ทางโคเคน
เว้ยอันนี้แบบส่งให้ลูกค้าเสพได้เลยนะเว้ย
เฮ้ย GTA ก็ส่ง
เฮ้ยอันนี้แบบเห็นลูกค้าเลยแม่งแบบดูดแล้วเป็นเอเลี่ยนอะ เป็นเรื่อง
เฮ้ย GTA ก็มีนะส่งให้ลูกค้าแล้วซื้อเลยในตามเมืองอ่ะมาอัปเดตเข้ามาใหม่
กูบอกไปซักนี้ก่อนเลย มอไซค์
มาบ้านนี้แล้ว
เปิดเครื่อง
อยากบอกว่ะ
ใครยืนหลังกูไหมเนี่ย น่ากลัวนะ
คุกเตอร์ที่หน้าน่ะ
ที่ยิงกูนะกูยิงเขาไปเยอะซะด้วย
โดนเปล่าไม่รู้ฮะยิงไปเยอะเนี่ย
โดน ไปหลายเม็ดแล้วไอ้เหี้ยขาดเม็ดหนึ่งจะตายแม่งก็เข้ากำแพง
ตามไป เฮียนั่นแหละ ยิงไป4 เม็ดอะไอ้เฮียแต่แม่งแบบ ไอ้สัตว์เบลแม่งยิงไอ้เหี้ย4 เม็ดอะ
จะตายไม่เข้ากำแพงไอ้เหี้ย
โอ้ย DMR แม่งตายไปแล้ว
เฮ้ย
เมืองโดนถล่มไปแล้วยังถล่มอีกเหรอ
มึงมันตัวบาปไหมไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมีพัสเฟลด้วยวะ
เออนู่นนู่นนู่นไกลไกลไกลแบบโคตรไกลเปลี่ยนเก็บเสียงกัน
เนี่ยอันนี้
ไม่ไกลไม่ไกล
โดน2 เม็ด3 เม็ด 4 เม็ดมาเนี่ย มึงล้มให้กูเถอะขอร้องละ แม่งนอนละ
ไม่ล้มยังไงก็ไม่ล้ม
โดนอีกเม็ดนึงไอ้เหี้ย5 เม็ดละ5 เม็ดแล้วไอ้สัส มาซีเมมึงตี
ลงมาก่อนไม่เห็น
เนี่ยไอ้นี่แล้วสองคนเลย
เดี๋ยว ลงมา Mark Man Standing
นี่มาโมงอะ มันต้องวิ่งเหรอวะตรงนั้น ก็ในวงสมมติทำไมวะ
หลบมึงไง ฝากตัวรับใช้ยาย โออิงตะโมก
ลองรับดู
อะไรเนี่ยขีปนาวุธลงหน้ากูอีกอะ ตูม มีบอลก็ต้องมีเมอร์
สลัมบลิก
ใครยิงมาซ่า
กู
โอ้โหไอ้เหี้ยแกโดนกู เราตรงนี้
ไอ้เหี้ยไหลไหลไปทำไมด่านนี้มันไอ้นี่
ไม่วิ่งละ ย้อยมาหากูเนี่ย ใช่ไหม อ๋อไม่
โอ้ยโดน บุญเหลี่ยมดีเลยนะ แต่กล้าคงไม่ได้ใช้แล้วแหละมั้งไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เออ
คน อุ้ยอย่างหน้ากูเลย
ละนี่
เลย
สองตัวเลยหอก็มี
เหี้ย
น็อกหนึ่ง
เก
ตรงหอต้าตรงหอิขึ้นเลยหอน็อกต้า
น หนึ่ง
อีกตัวนึงยิงกูอยู่มาเลย
หนึ่งหนึ่ง เอาให้ย่อง
มันกำลังวิ่งขึ้นไปช่วยเพื่อนมันย่องไปย่องไปย่องไปเดี๋ยวกูยิงกดให้มึงเตรียมขึ้นไป ยิงทำเสียงไป
ในหอหรือว่าไง
ข้างนอกอาจจะรอบๆนั้นนะ เดี๋ยวยิงกดให้ไปเร็วๆกูยิงกดกบเสียงอยู่
ฮะ
หมดแล้วเหรอ ได้ที่ข้างบนอ่ะ
What?